ไฟฉาย G ทู X Pro โดย SureFire จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับผม และตอนนี้เรามาอยู่กับไฟฉาย Handheld นะครับผมรุ่น G ทู X Pro ที่มีการอัปเกรดจากรุ่น Tactical จุดเด่นหลักตัวนี้คือมีโหมดการใช้งาน สอง โหมด คือโหมดความสว่างต่ำ สิบห้า ลูเมน และโหมดความสว่างสูง หกร้อย ลูเมนนะครับผม การใช้งานต่อเนื่องคือไฟความสว่างสูงเนี่ยจะใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ส่วนไฟฉายความสว่างต่ำใช้งานได้ถึง ห้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับผม ระยะการตรวจการที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เมตร เหลือเฟือมากๆ วิธีการใช้งานนะครับผมคือเปิดหนึ่งทีเนี่ยจะเป็นความสว่างต่ำแล้วก็กดอีกหนึ่งทีจะเป็นความสว่างสูง โหมดการใช้งานจะมี สอง โหมดคือ Momentary นะครับผม แตะเพื่อเปิดและปล่อยมือเพื่อดับ กับคลิกหนึ่งทีเพื่อเปิดค้าง แล้วก็คลิกอีกหนึ่งทีเพื่อปิดนะครับผม ตัวนี้มาพร้อม texture ลายกันลื่นนะครับผม มือเปียกเลยนะพวกนี้ไม่ต้องห่วงจับกระชับแน่นอน รองรับการใช้งานคู่กับอาวุธปืนในเวลากลางคืนได้ดีนะครับสำหรับคนที่สนใจหาซื้อซองเพิ่มนะครับผมก็จะมีตัว SureFire วี เจ็ดสิบ ซึ่งเป็นซองเข้าคู่กันนะครับผม ข้อดีคือมีระบบตัวล็อกที่แน่นหนานะครับผม ไม่ต้องกลัวหล่น ไม่ต้องกลัวไฟฉายลั่นเอง เวลาตำแหน่งที่ใช้นะครับผมสามารถเลือกได้ว่าจะติดตำแหน่งด้านหน้าแบบนี้นะครับผมหรือจะคว่ำแบบนี้ได้ทั้งคู่เหมือนกัน เจ้าตัวนี้นะครับผมรองรับเข็มขัดขนาด สอง นิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้ว และ หนึ่ง นิ้วตามผู้ใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมไฟฉาย SureFire ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ Valor Tactical Store ทุกช่องทางครับผมขอบคุณครับ